นกหัวขวานใหญ่สีเทา ใหญ่ที่สุดในบรรดานกหัวขวาน Great Woodpecker ป่ะลุง
อ่าใช่
ตัวนี้ยังเป็นตัวลูกสังเกตที่หัวยังล้านอยู่ ไม่ไม่ไม่น่าระวัง
แหมนี่ไงลูก
มันไม่มันกำลังมันเจอรังอะไรแน่
ไม่ใช่มันกินมดอยู่
มันกินมดนี่กำลังกินมดอยู่
กี่ได้จำไหม
จำได้ลุง
ที่มันโดดขึ้นไป
ไอ้ตัวที่มันโดดขึ้นไปแน่งแน่งแน่งเลยลุง โอ้นี่แน่งนี่แน่งกว่าแต่นี่มันใบไม้มันดันใบ
ไอ้นี่ตัวลูกมันไง เนี่ย ไอ้ตัวนี้แสดงว่ามันตัวเมียเล็กที่สุดเลยเนี่ย ตัวเมียตัวนี้
แล้วตัวผู้ตัวเมียดูยังไงลุง
คือไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่เราถ่ายทีแรกนะตัวผู้เห็นไหมตรงนี้มันมันมันมีเรื่องแดงๆอ่ะ
อืมตัวที่เห็นตัวนี้จะเป็นตัวเมียเพราะที่ถ้าเป็นตัวผู้ตรงคอที่เป็นส้มๆที่จะเป็นสีเหลืองไอ้สีแดงสดออกเหลืองๆ